Sorry ass D J.
Kick. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby.
อ๋อนี่คือตัวละแสนวัตต์
Everybody shake it.
ใช่เนี่ยร้อยร้อย K นี่คือแสนวัตต์
หนึ่งร้อย K หนึ่งร้อย K เอช
high volt
วี Evo
ใช่ถูกต้อง
ของ Sound Digital
ถูกต้องบราซิล แล้วก็ตัวนี้เป็นสามหมื่นห้าพันวัตต์ไว้ขับ sub สิบเก้าต่อแค่ตัวเดียวเลยเก้าตัวแค่นี้ตัวเดียว
โอ้โห
ยาวมากสามหมื่นห้าพันวัตต์แท้ที่สิบสองโวลต์แล้วก็พอที่เป็นแอมป์ขับแหลมสามพันวัตต์บราซิลเหมือนกันซาวที่ตอน
ตัวเล็กๆนี่สามพันวัตต์
สามพันวัตต์ขับพวกไดคือใส่ไว้เพราะว่าจริงๆแบตเตอรี่มันเอาอยู่
อืม
ผมใส่แบตลิเธียมเข้าไปชุดหนึ่งสามร้อยโวลต์เล่นได้ทั้งวันโดยไม่ต้องสตาร์ทเครื่อง
แบตลิเธียมไอออนสามร้อยโวลต์
ร้อยโวลต์ใช้จำนวนเก้าลูกอนุกรมกัน
อ๋อ
ครับผมแล้วก็สามารถชาร์จจากบ้าน ดับเครื่องได้เลยในงาน
อ๋อคือเราเราเราชาร์จ
เนี่ยอย่างถ้าเห็นเนี่ยจะไม่มีการต่อสายเลยเพราะ
ใช่เพราะเนี่ยผมกำลังจะถามพี่ว่าสายพานไปไหน
ใช่ ไม่ได้ใช้จริงๆจริงๆตั้งแต่วางมายังไม่เคยได้ใช้เลยแต่คิดคิดโปรเจกต์ว่า น่าจะต้องใช้แต่พอสร้างแบตขึ้นมาจริงๆแล้วแบตมันสามารถทำงานได้เกินที่เราคิด
อ๋อ คือเหมือน
วันนี้เรามาดูแบตเตอรี่ ไฮโวลต์กันนะครับ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ขนาดหนึ่งร้อยแอมป์สองร้อยหกสิบโวลต์นะครับ ไฟเต็มที่ของมันนะ อ่ามาดูครับใกล้ๆกัน นี่ก็คือเป็นแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี ขนาดหนึ่งร้อยแอมป์ Smart บี เอ็ม เอส แล้วก็มีการเชื่อมต่อสายนะครับ อย่างรุงรังนิดหน่อยนะครับ มาดูดูอันนี้กันหน่อยครับ นี่ก็คือรีเลย์นะครับรีเลย์ ใช่ไหมรีเลย์ครับเป็นรีเลย์ขนาดใหญ่รีเลย์กัน spark เรียบร้อย อ้าวครับ บี เอ็ม เอส ก็ทำงานตอนนี้ผมยังไม่เปิดหน้าจอเดี๋ยวจะทำการเปิดหน้าจอให้ดูอ้าว ครับ การเปิดหน้าจอก็ง่ายๆครับจิ้มปุ่มปุ่มเปิดสวิตช์นี่แหละสองครั้ง แช่ๆไว้ แป๊กติดโอเคแล้ว หน้าจอก็เปิดพร้อมทำงานเปิดลูกที่หนึ่งนะครับลูกที่หนึ่งอยู่ความจุไอ้โวลต์อยู่ที่ประมาณแปดสิบเจ็ด โวลต์นะครับ นี่โวลต์มันก็ดูที่เท่าไหร่ ให้ดูทีละลูกนะครับ ดูหน้าจอชัดๆกันครับ อันนี้ แปดสิบหกจุดสาม โวลต์นะครับ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ้าวลูกที่หนึ่ง วัดไฟได้ แปดสิบหก อ้าวเปิดลูกที่สองต่อ กดสองครั้งนะครับ แป๊ก ไฟติดขึ้นมา อ่าหน้าจอก็ขึ้นมาครับ ให้การต้อนรับเรียบร้อย เปิดไปทีละตัวนะครับ ตัวไหนก็ได้ อ้าวดูอุณหภูมิ อ่า discharge mode charge mode balance off แบตเตอรี่ ยี่สิบเอ็ด เซลล์นะครับ อ่าดูหน้าจอไฟมัน เก้าสิบหก อ่า แปดสิบหกจุดเก้า โวลต์นะครับ ไม่มีการใช้นะครับ เอาเปิดอันที่สามต่อไป สองครั้งเหมือนเดิม แป๊กไฟติด เปิดหน้าจอปึ๊บหน้าจอก็ มีมดมาต้อนรับ อ้าวหน้าจอขึ้นมาแล้วอ้าว ดูโวลต์นะครับ แปดสิบหกจุดแปด โวลต์นะครับโวลต์รวมครับดูหน้าจอชัดๆ สองร้อยหกสิบ โวลต์นะครับ อ้าวไฟนี่ครับคือเส้นที่เอาไปใช้งานผมจะทำขั้วสีแดงไว้เป็นขั้วบวก สีดำขั้วลบนี่ครับต่อสองอัน เป็นอันว่าใช้งานได้จบพิธีนะครับ โอเคปิดแบตเตอรี่ มีการปิดการปิดก็เช่นเดียวกันนะครับกด กดแช่นะครับ ปื๊ด สักห้าวิ ปล่อยแป๊บเดียวก็ดับ ดับไหม ทำไมไม่ดับ ยังไม่แช่ ทำไมไม่ดับ <laughs> ดูสิ อ่าดับครับเห็นไหมไฟมันจะดับหน้าจอก็ bye bye เอาครับทุกอันก็ทำเหมือนกันนะครับ การปิดเบิ้ลเบิ้ลดูแล้วก็แช่ไว้ จะเบิ้ลสองครั้งนะครับครั้งที่สองให้แช่ ยังไม่ดับ อาจจะดับยากนิดนึง อ้าวดับแล้วครับแป๊กที่สาม ดับง่ายนิดเดียว แป๊กดับครับหน้าจอก็ bye bye ครับ ก็แบตเตอรี่ high volt นะครับ ให้สำหรับพวกที่ใช้ high volt นะครับนี่ครับการใช้งาน ก็มีการดึงออกง่ายๆครับแต่ละขั้วใช้กันไม่ได้นะครับมาต่อกันก็ไม่ได้ ต่อผิดไม่มี ปิดตาต่อยังถูกครับเพราะว่าถ้าเอาบวกลบไปต่อนี้ อันนี้มาขั้วบวกอันนี้มาขั้วลบเสียบกันผิดปั๊บไฟมันก็ไม่เดินครับ โอเคเป็นการ safety ระดับหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ
เข้าใจหรือยัง ไม่ดราม่าเนอะ เหนื่อยตอบคอมเมนต์ ว่าสั้น
Sorry ass D J.